สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แม่เขามาแล้ว แม่แม่ ฝรั่งกลุ่มเมื่อกี้ที่เจ้าเอิญเอาแล้ว มาพี่มาพี่เบอร์ <laughs> เอิญเอาฝรั่งคือคือเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะปาสิพาไปเบิงนะคะ ซึ่งมีแต่แขกต่างชาติทั้งนั้นนะคะ ป่ะพี่เป้สิพาไปเบิงยายลองเนอะเอิญเอาคือคือเลยพี่น้องเอ้ย เบิงก่อนเด้อ อันนะย่าอันฝรั่งกลุ่มนี่แหละเนาะยายลองเอิญเจอได้บ้านก้องตูมบักยานี่ มาพี่ มาพี่เพิ่นว่าโอ้สำเนียงขนาดเนาะตัว นี่นะกลุ่มบักยายหนึ่ง นะ <laughs> ยายลองเอิญมาเลยนะ กลุ่มใหญ่เลยนะคะ ไปไปสิพาไปเบิง ยายลองให้เอิญเอาค่ะ
เอฟ ซี นะคะ
<laughs>
แล้วเราจะฟัง
สวัสดีค่ะ โอ้โหหลายคันมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาต
มาจากประเทศไหนกันคะ ค่ะ นี่นะคะ เยอะมากนะคะ
ว่าจังไดถ้า
กลุ่มใหญ่มาก
ถ้าเขานี่ว่าจะได้ว่าฮัลโหลแม่คุณป้า
ค่ะ
ฮัลโหล
ซุปเปอร์สตาร์
โอ้ชิค
เออ
ชิค ยอด
เออ
สุดยอดนะ
แม่อุตส่าห์เอิ้นเอาบอกยาดิ
เห็นอยู่บ่ยายเอิ้นเอาน่ะ ยายเรียกเรียกมานะเห็นไหม
โอ้ no
ไม่เข้าใจ
โอ้ no
No no understand
พูดได้นิดหน่อย no
yes okay
นี่นะ
คนนั้นน่ะ คนแรกน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หนุ่มทักทายสิ
อ่าอ่า
นี่นะคะ ป้าดจีนอคึกคักนะคะ สีสันจ้าแม่ ฮะ
นี่คนนั้นน่ะ
คนไหน คือเลือกเอาซี่เอาซี่เอาแต่แม่ แม่ แม่ แค่แต่นั้นเจ้าคือซี่เอาซี่เอาแต่
เออเชียว
เออ
พูดภาษาไทยเป็นบ่
ว้าย เออ
ไม่จะรอไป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 เลยไป
เป็นเป็น แม่
ส่วนนั้นเลยส่วนนั้นเลยมาดามมาดามนะครับ
เรียกมาตามมา
เอิ้นหนาวเป็นบ่แม่บางอย่างนี่
พูดไทยได้พูดไทยได้พูดไทยได้นิดหน่อย
ใครได้ก็ย่าแล้วเราว่าชิชูชิชู
<laughs>
สวัสดีค่ะสวย
อ้า แม่
สวยไหมคะ
สวยมากมาก
สวย
ยายเรียกว่าตามมาได้ยินไหมคะ
เมื่อกี้เนาะ
ตอนนั้นน่ะ
อืม
เรียกเบิ้งอยู่
แม่
ที่จอดอยู่บ้านกก
นี่นะคะ เยอะมากนะคะ วันนี้นะคะ เป็นสีสันของกกอกนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ